หากพูดถึงภาพมงคลแล้วล่ะก็ภาพของเรือสำเภาจีนที่แล่นลมล้อคลื่นทะเลก็คงเป็นภาพที่ผุดขึ้นมาในความคิดของใครหลายคนเป็นภาพแรกแรกใช่ไหมมหะละคะ เพราะตามความเชื่อของชาวจีน เรือสำเภาเป็นตัวแทนของการทำมาค้าขาย ความมั่งคั่งร่ำรวย และความอุดมสมบูรณ์ นอกจากนี้ยังช่วยเสริมดวงชะตาให้ชีวิตประสบความสำเร็จ เหมาะสำหรับผู้ที่มีอาชีพค้าขาย หรือทำธุรกิจด้วยนะ หลายๆคนจึงนิยมประดับบ้านด้วยภาพของเรือสำเภาเพื่อเรียกโชค เรียกทรัพย์ และเรียกความสำเร็จค่ะ ตำแหน่งที่เหมาะสม นิยมติดเป็นภาพมงคลเสริมดวงทางทิศตะวันออก หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ หากใครกำลังหารูปติดผนังสวยๆในห้องครัวและก็ต้องเลือกภาพตะกร้าผลไม้ค่ะ เพราะผลไม้ถือเป็นสัญลักษณ์แทนความอุดมสมบูรณ์ โดยภาพที่นิยมมักมี กล้วย แอปเปิ้ล สาลี่ ส้มสีทอง และองุ่นเป็นส่วนประกอบ นั่นก็เพราะผลไม้แต่ละชนิดมีความหมายแตกต่างกัน ดังนี้ กล้วย หมายถึงโชคลาภและการมีลูกหลานรายล้อมสมบูรณ์แอปเปิ้ลหมายถึง ความสงบ สันติ สาลี่ หมายถึง ความมั่งคั่ง และเงินทอง ส้มสีทอง หมายถึง โชคลาภและความเจริญรุ่งเรือง องุ่น หมายถึง เงินทองที่งอกเงยเพิ่มพูน อาจมีข้อควรระวังอยู่เล็กน้อย คือต้องเป็นผลไม้สดเท่านั้นนะคะ ระวังอย่าเลือกภาพผลไม้ที่แห้งเหี่ยว หรือเฉามาประดับบ้านเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นอาจเป็นการเรียกพลังงานลบมาแทนค่ะ ตำแหน่งที่เหมาะสม ห้องครัว หรือห้องกินข้าว เมื่อพูดถึงภาพมงคลแต่งบ้านจะขาดภาพมังกรไปก็คงไม่ได้ เพราะมังกรคือสัตว์เทพ สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อของชาวจีนรวมถึงอีกหลายประเทศในแถบเอเชีย ส่วนศาสตร์ฮวงจุ้ยเชื่อว่ามังกรคือสัญลักษณ์ของพลังอำนาจ และความเจริญรุ่งเรือง หากมีภาพมังกรประดับบ้านเอาไว้จะช่วยให้การงาน การค้า ธุรกิจประสบความสำเร็จ หากต้องมีการเดินทางก็จะราบรื่น นอกจากนี้ยังเชื่อว่าช่วยเรียกโชคลาภอีกด้วย ตำแหน่งที่เหมาะสม ควรติดตั้งด้านทิศตะวันออกของบ้าน และให้มังกรหันหัวเข้าด้านในบ้าน ปลาคาร์ฟเป็นสัตว์ที่สื่อถึงความอดทน ความขยันหมั่นเพียรจากการว่ายทวนน้ำ โดยภาพปลาคาร์ฟคู่เป็นภาพมงคลเสริมดวงที่มีความเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของเงินทอง ผลกำไร และความสำเร็จ โดยในภาพต้องเป็นภาพปลาคาร์ฟว่ายทวนน้ำ หรือจะจัดวางตำแหน่งให้ว่ายหันหัว และหางสลับทิศกันเพื่อเป็นตัวแทนสัญลักษณ์ยินหยาง หรือมองว่าแทนสัญลักษณ์ความเป็นนิรันดร์ก็ได้ นอกจากนี้ตามความเชื่อฮวงจุ้ยไทยอาจเลือกภาพที่มีปลาคาร์ฟเป็นเลขมงคล เช่น 7 8 หรือ 9 ตัวก็ได้เช่นกันค่ะ ตำแหน่งที่เหมาะสม ติดตั้งด้านทิศตะวันออกของบ้าน ร้านค้า หรือด้านขวาของโต๊ะเก็บเงิน นกยูงเป็นสัตว์ที่เป็นสัญลักษณ์ของพลังอำนาจ โชคลาภ และความเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่ง นอกจากนี้ยังมีความเชื่อว่าหากใช้ภาพมงคลเสริมดวงรูปนกยูงจะช่วยเรียกโชคลาภเข้ามาให้กับสมาชิกในบ้านอีกด้วย ส่วนใครที่อยากเสริมดวงความรักตามตำราว่าไว้ว่าต้องใช้ภาพนกยูงรำแพนหางมาประดับภายในบ้านค่ะ ตำแหน่งที่เหมาะสม โถงทางเดินภายในบ้าน ม้าวิ่ง8ตัวเป็นอีกหนึ่งภาพมงคลแต่งบ้านที่เราพบเห็นได้บ่อยๆ เพราะม้าเป็นสัตว์ที่สื่อถึงความว่องไว ปราดเปรียว ไม่อยู่นิ่ง เต็มไปด้วยพลัง และความสง่างาม ตามศาสตร์ฮวงจุ้ยเชื่อว่าภาพม้าวิ่ง8ตัวนั้นมีความหมายมงคล สื่อถึงความสำเร็จของธุรกิจการค้า การทำงาน หรือการเลื่อนตำแหน่ง องค์ประกอบในภาพต้องเป็นม้า8ตัวกำลังวิ่ง หรือกระโดด หากแต่ละตัวมีลักษณะท่าทางไม่เหมือนกันจะดีที่สุดค่ะ ตำแหน่งที่เหมาะสม ติดตั้งในทิศที่ม้าวิ่งเข้าภายในตัวบ้านเพื่อเรียกโชคลาภเงินทอง